รถแบคโฮ Komatsu pc ห้าสิบหกขีดเจ็ด สภาพดีพร้อมใช้งาน นำเข้าจากญี่ปุ่นไม่เคยใช้ในไทย เครื่องดีเซลสี่สูบแรงดีปั๊มดี ปั๊มนิ้ว คอนโทรลสั้น มีลายยักหัวเจาะ แทรคเหล็ก มีใบมีดดัน มีตู้เก๋ง ทำงานเร็วเปลี่ยนซีลใหม่ มีใบ invoice ใบแจ้งจำหน่าย ทำสีใหม่เก็บงานต่างๆเรียบร้อย ราคา สามแสนแปดหมื่นห้าพัน บาท เข้ามาดูรถได้ที่ร้าน อำเภอบางเสาธง จังหวัดสมุทรปราการ ทักมาขอดูภาพเพิ่มเติมได้ ต่อรองราคาได้ ติดต่อได้ที่โทร ศูนย์ หก ห้า สาม หก ศูนย์ หก แปด เก้า เก้า ลิงก์สำหรับสถานที่ตั้งร้านอยู่ด้านล่าง ฝากกดติดตามเพื่อไม่ให้พลาดรถราคาถูกใหม่ๆ